ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ในตลอดทั้งวันที่ FC ได้ช่วยกัน take subscribe take view take review นะครับ รวมถึงกดแชร์ กดไลค์ทุกคลิปวิดีโอของผมที่ผมได้จัดทำผมนะครับ มีกำลังใจและก็มีพลังศรัทธามากยิ่งขึ้นที่จะรีวิวทุกรายการเหรียญสำคัญและพระเครื่องที่มีคุณค่าให้ FC ได้รับชม รวมถึงขอบคุณ FC ที่เช่าบูชาพระเครื่องสำคัญและเหรียญสำคัญของช่องเราทุกรายการเลยนะครับ บางท่านผมไม่ได้ขอบคุณท่านโดยตรงในช่องต้องขออภัยด้วยเนื่องจากข้อจำกัดของเวลานะครับ แต่ผมจะแวะเวียนมาทำคลิปวิดีโอให้กับ FC ได้เห็นคุณค่าตลอดนะครับ โดยเฉพาะเหรียญนี้นะครับ ส่งท้าย FC เข้าพักผ่อน ด้วยเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ผมก็ยังศรัทธาในพระบารมีอย่างสูงสุดนั่นคือเหรียญตราแผ่นดิน พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ปี 2505 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้ด้านหน้า ประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศ ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจะเลือกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ตรงขอบด้านบนมีลักษณะเป็นแบบนี้พลิกไปตรงขอบนอกมีฟันเฟืองที่สวยมากๆ แต่พลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญตราแผ่นดินยังสวยและคมชัดเข้มขลังอยู่นะครับ จารึกข้อความรัฐบาลไทยพ.ศ. 2505 1 บาท เหรียญ1 บาทตราแผ่นดินนั้น เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ เสมอด้วยเหรียญครุฑนะครับ ปี 17 และครุฑเฉียงและรายการอื่นๆด้วยนะครับ ตราแผ่นดินนี้นิยมมากสุดอีกหนึ่งรายการเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ขอบคุณครับ